สวัสดีครับ วันนี้จะมา เช็คเครื่องมือนะครับ วันนี้ก็จะเป็น บำรุงรักษาเครื่องมือนะครับ เครื่องมือทำมาหากินเนี่ยครับ วันนี้จะมาเปลี่ยน เป็น โอลิงนะครับ บางคนก็เรียกเป็นวงยางลูกยางอะไรครับ วันนี้ได้สั่งซื้อ โอลิงนะครับ จาก ออนไลน์นะครับ วันนี้ ผมสั่งมา ห้าสิบ ตัวนะครับ ราคาก็ประมาณจ่ายไปประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ตกตัวละ ประมาณ สอง บาทนะครับ ไม่ถึง สอง บาทนะครับ ก็พอดีวันก่อนนะครับ ผมไปเติมน้ำยา แล้วก็ ขณะเติมก็ได้ยินเสียงฟี่ฟี่ฟี่นะครับ ได้ยินเสียงรั่วมาจากแถวนี้นะครับ แถวสาย สายชาร์จเนี่ยครับ แถวหัวเนี่ย ก็มาดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่ครับ มัน อย่างตัวนี้นะครับ นี่ครับเขามันจะขาดไปนะครับ ตัวนี้เขาขาดไปนะครับ จากตัวปกติแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้นี่จะขาดไปลักษณะนี้นะฮะ เพราะว่าเรา เวลาเราขันนะครับ ขันหัวเข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะ หัวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเห็นชัดครับ เราขันมันจะกดมาแบบลักษณะนี้นะฮะ ตัวนี้เวลาขันแรงเยอะเกินนะครับ มันจะไป ขอบขอบตัวนี้ครับ ขอบ ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยนะครับ ขอบมันจะมาดันกันแบบนี้นะครับ ถ้าขันมากๆเนี่ยครับ มันจะขาดออกจากกันนะครับ จะเป็นวงออกมาเลยนะครับ นี่จะเป็นวงขาดออกมานะครับ คือลักษณะคือขันแรงเกินไปนะครับ บางทีเรา แต่ก่อน ผมเองก็ไม่รู้นะครับ เป็น ทำแอร์ใหม่ๆนะครับ ก็ขันจนแน่นนะครับ ขันใช้มือขันเนี่ยครับ แน่นไม่พอนะครับ ใช้คีมด้วยนะครับ คีมหมุนบิดเข้ามานะครับ แรงมากจน โอริงตัวนี้นะขาดออกมาเป็นวงเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เวลาเราขันนะฮะ พอเราทำงานมา หลายปีมาถึงรู้นะครับว่าเวลาขัน หัวเนี่ยนะครับขันพอ พอใช้มือหมุนแล้วพอตึงๆมือนะครับแค่นี้ก็พอนะครับ อย่าขันแรงนะครับอย่าถึงขนาดว่าต้องใช้คีมมาหมุนมาบิดนะครับ อันนั้นนี่คือจะทำให้ส่วนของ ตัว ขอบนี่นะครับเขาจะขาดไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาลงมือเปลี่ยนนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เราจะ งัดตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับถ้าเป็น ไม่มีเข็มเนี่ยครับก็จะใช้ ตัวนี้ งัดออกมาได้เลยนะครับก็จะหลุดออกมานะครับแบบนี้นะฮะ หลุดออกมา ก็ มันจะมีหลายลักษณะนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแข็งนะครับสีขาวนี่จะแข็งนะครับ ส่วน สีดำกับสีนี้จะนิ่มๆนะครับมันจะมีหลาย หลายอย่างนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เวลาเขาใช้เนี่ยเขาใช้แบบสีไหน กับน้ำยาอะไรแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับตอนนี้สั่งมาเป็นแบบสีเขียวเนี่ยครับ ก็จะไม่นิ่มเกินไปหรือว่าจะไม่แข็งเกินไปเหมือนตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวนี้เขาจะแข็งมากเลยนะฮะ ตัวนี้นะ แข็งแบบแข็งแบบ ยึกไม่เข้าเลยครับตัวนี้แข็งครับ ตัวนี้ก็จะนิ่มกลางๆนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้จะนิ่มเลยนะครับ ผมเคยซื้อมานะครับขันแรงๆมันขาดไปเลยนะครับแบบนิ่มๆนะครับ ตรงขอบข้างในเนี่ยครับจะขาดออกจากกันนะ ก็ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เวลาถอดนะครับมันจะถอดยากนะครับ ให้เรา ขัน ตัวกดสอนเนี่ยนะครับขันออกมาก่อนนะครับ ขันตัว ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วเราถึงจะถอดตัวนี้ออกมาง่ายๆนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้นะฮะ เราต้องหาคีบมาคีบตัวนี้นะครับแล้วหมุนออกมา ปัญหาหลายๆอย่างนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็คือบางทีเราปั๊ม แล้วเข็มไม่ลงนะครับปั๊มยังไงก็เข็มไม่ลงสุดนะครับหรือว่า เราปั๊มเสร็จแล้ว เราปิดวาล์วไว้นะครับ เข็มตีกลับนะครับเหมือนในระบบมีการรั่วนะครับ ก็ทำให้เราระแวงนะครับเกี่ยวกับการทำงานแล้วว่าเรา ทำหัว flare ดีไหมนะครับ ทำบาน flare ดีไหมนะครับ บางทีมัน ถ้าเครื่องมือเราไม่ไม่แน่นอนนะครับก็ทำให้เรา ไม่มั่นใจในการทำงานนะ ตัวนี้ต้อง เปลี่ยนบ่อยๆนะครับต้องบำรุงรักษากัน เป็นประจำนะ มันจะลักษณะคือตัวนี้นะครับเขาจะปรากฏไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราขัน แรงเกินไปนะครับมันจะทำให้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับมากัดกันนะครับแล้วก็ขาดออกมาเป็นวงนะครับ เวลาเราขันต้องประมาณว่า ตึงๆมือ พอตึงๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็น อีกเกลียวหนึ่งนะครับอีกขนาดหนึ่งครับมาใส่ตัวนี้จะรวมนะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จเป็นหัวชาร์จสำหรับ หัวใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหัวเล็กนะฮะ นี่จะเป็นหัว หัวหัวเล็กนะครับ ก็ดูที่สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกขนาดหนึ่งตัวนี้จะเป็นสีฟ้านี่จะเป็นอีกขนาดหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ